สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวกองทุน FundingPips นะครับ กองทุน FundingPips นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกองทุนที่ผมเคยทำมาทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถอนเงินรับ Profit Share มานะครับ เป็นระยะเวลานานด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ได้รับเงินมาตลอดนะครับ แล้วก็ถอนเกิน 10 ครั้งนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวในแบบฉบับต้นปี 2025 เนี่ยกองทุนนี้ยังน่าเชื่อถือและยังน่าสอบอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปรับชมกันเนี่ยหลังจากที่ได้รับข้อมูลหรือว่าดูการรีวิวของผมแล้วนะครับ เพื่อนๆอยากจะตัดสินใจทำการลงทุนหรือการสอบกับทางกองทุน FundingPips เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของเพื่อนๆละกันนะครับเนาะเดี๋ยวเริ่มจากกองทุน FundingPips นะครับตั้งอยู่ประเทศ UAE นะครับหรือสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เนาะเพื่อนๆ เขาตั้งอยู่ที่เมืองดูไบนะครับตั้งอยู่ที่เมืองดูไบแล้วก็เหมือนมีออฟฟิศอยู่ในกลางเมืองนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู รูปภาพละกันนะครับก็เห็น มีเขามาโพสต์ออฟฟิศนะครับภาพออฟฟิศเนาะเพื่อนๆ มันก็เป็นข้อมูลหนึ่งนะครับที่ทำให้เราได้เห็นภาพนะครับว่าบริษัทเขาเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อนๆอันนี้ก็เอาไว้ดูเป็นการประกอบตัดสินใจแล้วกันนะครับและต่อมานะครับเพื่อนๆก็ผมจะให้มาดูที่ Trustpilot นะครับ FundingPips เนี่ยก็ได้รีวิวจากผู้ใช้บริการนะครับก็มีลูกค้าเยอะนะครับเพื่อนๆในทั่วโลกรีวิวจึงมีอยู่ประมาณ ในปัจจุบันเนาะในต้นปี 2025 นะครับอยู่ที่ 17,000 กว่ารีวิวแล้วนะครับกองทุน FundingPips เนี่ยเปิดให้บริการในช่วงปลายปี 2022 นะครับเพื่อนๆประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับปี 2022 แต่มีรีวิวมาเยอะนะครับเพื่อนๆมีรีวิวเยอะซึ่งเรตติ้งเนี่ยเต็ม 5 นะครับก็อยู่ที่ 4.4 นะครับก็แน่นอนครับก็จะมีทั้ง 5 ดาวนะครับและมีทั้ง 1 ดาว 2 ดาวสะสมปะปนกันไปนะครับก็ตามสถานการณ์นะครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะ FundingPips เนี่ยก็เหมือนมีปัญหานะครับแล้วก็เหมือนได้ยุติการบริการชั่วคราวนะครับเพื่อนๆจึงทำให้ผู้ใช้บริการเนี่ยไม่พึงพอใจเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ FundingPips ก็กลับมาเปิดอีกครั้งนะครับในช่วงหนึ่งเนาะเพื่อนๆอันนี้ในสถานการณ์ตอนนั้นผมก็ยังเทรดแล้วก็สอบอยู่นะครับเพื่อนๆก็จำได้กันนะครับกองทุน FundingPips เนี่ยเอาจากรีวิวผมเลยละกันนะครับผมเนี่ยทำการเทรดพอร์ตเล็กๆนะครับแล้วก็เทรดแล้วก็ถอนเทรดแล้วก็ถอนเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณ 5 เกือบ 6 เดือนนะครับเกือบครึ่งปีนะครับผมถอนแต่ละครั้งนะครับไม่มีปัญหานะครับอันนี้ผมพูดเลยว่าไม่มีปัญหาจริงๆนะครับก็อาจจะมีแค่มีการล่าช้านะครับมีการล่าช้าหน่อยมีการ late นะครับในการโอนเงินให้เราอะไรอย่างนี้นะครับก็เรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะในมุมส่วนตัวนะครับผมก็ได้จับ ทิศทางนะครับรู้สึกว่าเขามีความน่าไว้ใจนะครับเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งนะครับที่ระบบหลังบ้านของทางกองทุนเขาเนี่ยมีปัญหานะครับแล้วก็ทำให้ ในช่วงตลาดที่มัน crash นะครับตลาดเนี่ยร่วงอย่างหนักนะครับผมก็มี SL มี Stop Loss อย่างชัดเจนนะครับแต่ทางกองทุนนะครับระบบหลังบ้านเขาเหมือนกราฟเขาลวนนะครับในช่วงตั้งแต่สมัย ใช้ MetaFive Trade เนาะเพื่อนๆแล้วก็ผมเนี่ยได้ตกไปเลยเนาะเพื่อนๆเพราะว่ามันกราฟมันสวิงแรงนะครับแล้วก็ทะลุลงมาเกิน SL ของผมนะครับแล้วก็เกิดการ slippage เนาะเพื่อนๆซึ่งห่างมากๆนะครับแล้วก็น่าเกลียดมากๆหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ตกไปแต่หลังจากตกนะครับเพื่อนๆตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้เช้านะครับผมก็ ยอมรับแหละว่ามันมีการ slippage มันมีการผิดพลาดทางเทคนิคระบบหลังบ้านของเขานะครับแต่ทางกองทุนเขาก็คืนพอร์ตมาให้นะครับแล้วก็เหมือน roll ใหม่นะครับเพื่อนๆ roll ใหม่นะครับทำให้ผมได้กลับมาเทรดอีกครั้งอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าสมมติว่าเขาจะปรับให้เราตกไปนะครับก็ได้เนาะเพื่อนๆถ้าหากเขาอยากจะโกงหรืออยากที่จะเอารัดเอาเปรียบเราหรืออยากที่จะได้เปรียบเราเนี่ยเขาก็คงไม่คืนพอร์ตมาให้นะครับในช่วงจังหวะนั้นนะครับเขาให้พอร์ตผมคืนและให้พอร์ตผมมาเทรดนะครับแล้วก็สามารถถอนเงินได้อย่างปกตินะครับอันนี้ผมก็สัมผัสได้เลยนะครับว่ากองทุน FundingPips เนี่ยก็มีความจริงใจนะครับในของทางกองทุนเขานะครับก็มีความจริงใจที่อย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว โปรแกรมสอบแล้วกันนะครับว่าโปรแกรมสอบมีอะไรบ้างเนาะเพื่อนๆสำหรับโปรแกรมสอบของทางกองทุน FundingPips นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ3รูปแบบโปรแกรมนะครับโดยปกติแล้วเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนก็จะมีทั้ง1 step 2 step 3 step แล้วก็ Instant นะครับเพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็น4โปรแกรมสอบแต่ปัจจุบันนะครับ3 step นะครับเขาได้นำออกไปแล้วนะครับไม่มีการเปิดให้สอบแล้วนะครับจึงเหลือแค่ Instant กับ1 step และก็2 step นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวเริ่มจาก Instant ก่อนละกัน Instant เนี่ยครับก็คือพอร์ตที่เราสามารถจ่ายเงินนะครับจ่ายค่าธรรมเนียมและเราก็จะได้รับพอร์ตจริงมาเทรดเลยนะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นพอร์ต master นะครับเนาะเพื่อนๆหรือพอร์ต funded นะครับก็กฎกติกานะครับผมเคยได้รีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับได้ยินว่ามีการเอากฎต่างๆออกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น consistency score นะครับก็เอาออกเนาะเพื่อนๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น day trading 7 วันนะครับก็คือการทำกำไร 0.25% ให้ครบ 7 วันกฎแบบนี้เขาก็เอาออกแล้วนะครับก็เพื่อให้เป็นการยืดหยุ่นนะครับและตอนนี้นะครับเขาก็เขียนป้ายกำกับว่าเป็น limited time นะครับมีเวลาจำกัดนะครับถ้าหากใครอยากจะสอบหรืออยากจะเทรดนะครับก็ต้องอยู่ในเวลา limited time ละกันนะครับก็อาจจะต้องเร่งมือหน่อยนะครับก็จะมี account size ตั้งแต่ 5K นะครับจนถึง 100,000 เนาะเพื่อนๆก็เริ่มต้นอยู่ที่ 69 ดอลลาร์นะครับ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ และกฎกติกาก็ตามนี้นะครับ มี daily loss ต่อวันนะครับ ห้ามเกิน 3% max loss ห้ามเกิน 5%นะครับ ก็คืออันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าอยากจะสอบหรือเทรดนะครับ ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมเนาะสำหรับโปรแกรม Instant นะครับ เดี๋ยวมาดู1 step กันนะครับ ส่วน1 step นะครับของทางกองทุน FundingPips เนี่ยผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่จะเป็นที่เรื่องราคานะครับที่แพงขึ้นมาจาก2 step นะครับ1 step เนี่ยจะมีราคาที่แพงขึ้นมาเกือบเท่าตัวนะครับของ2 step เพราะว่าเราจะสอบแค่เฟสเดียว แต่สิ่งที่แตกต่างนะครับเพื่อนๆก็อยู่ที่กฎเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับกฎนะครับสอบแค่1เฟสนะครับสอบแค่ครั้งเดียว เมื่อหลังจากที่เราจ่ายค่าธรรมเนียมไปนะครับ เราก็จะได้รับพอร์ตมา พอร์ตก็จะเป็นพอร์ต student นะครับเพื่อนๆกฎก็จะมีนะครับก็คือ trading period เนี่ยไม่จำกัดวันสอบนะครับ สามารถสอบไปได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะผ่านหรือตกนะครับ minimum trading day นะครับก็คือเราต้องเทรดขั้นต่ำ3 วันนะครับ แล้วก็จะมี maximum daily loss นะครับ หมายถึง daily drawdown นั่นแหละเพื่อนๆ สามารถติดลบได้สูงสุดต่อวันนะครับ ห้ามเกิน 4%และก็ maximum loss นะครับ ก็คือขาดทุนสูงสุดได้ไม่เกิน 6%นะครับ ส่วนเป้านะครับเพื่อนๆ profit target 10%ถ้าหากเราทำกำไรได้ 10%นะครับ เราก็จะผ่านและก็จะได้พอร์ต master ทันทีนะครับ หรือพอร์ตจริงเนาะเพื่อนๆ ที่เราจะสามารถมาเทรดแล้วก็สามารถทำกำไรได้เนาะเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้พอร์ต master มานะครับกฎกติกาทุกอย่างก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น daily loss หรือ max loss นะครับ ก็จะอยู่ที่ 4%และก็ 6%อย่างเช่นเคยนะครับ profit target ไม่มีนะครับ แล้วแต่ที่เราจะเทรดหรือจะทำกำไรได้นะครับ ส่วน reward and split นะครับ หมายถึงส่วนแบ่งกำไรที่เราจะสามารถถอนได้นะครับ เขาให้เราถอนได้ทุกๆวันอังคารนะครับ หรือมีการ pay out ในรอบ 7 วัน หรือ 1 สัปดาห์ต่อ 1 ครั้งนะครับเนาะเพื่อนๆ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็สามารถมาดูเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับก็คือ2 step 2 step นะครับจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ ก็คือแบบ FundingPips เนี่ยจะเป็นแบบปกติทั่วไปธรรมดา ก็คือแบบรูปแบบทั่วไปเลยนะครับ ที่ทุกๆกองทุนเขามีกฎกติกาเหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับก็คือเป็น FundingPips ปกตินะครับ ก็จะมีการสอบเฟสที่1นะครับ เราต้องสอบให้ผ่านเฟสที่ 1 แล้วก็เฟสที่2นะครับ เฟสที่1เนี่ยก็จะกฎกติกาก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าเราจะมี daily loss นะครับ แล้วก็ max loss อยู่ที่ 5%และ 10%นะครับเพื่อนๆ profit target ของเฟส1นะครับจะอยู่ที่ 8%และเฟส2จะอยู่ที่ 5%นะครับ กฎกติกาเหมือนกันทุกอย่าง ถ้าหากเราสอบทั้ง 2 เฟสผ่านนะครับ เราก็จะได้รับ Account Master นะครับ ส่วน Profit Split นะครับเพื่อนๆจะมีอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ก็คือเขาให้เลือกเนาะ ตั้งแต่ Profit Share 60% 80% และก็ 100% นะครับ ถ้าหากเราจะเลือก ถอนได้ทุกๆวันอังคารนะครับ หรือสัปดาห์ละครั้งนะครับ เราก็จะได้ Profit Share อยู่ที่ 60% เขาเรียกว่า Tuesday Payout นะครับเพื่อนๆ และแบบที่ 2 นะครับ เป็นการถอนแบบ Bi Weekly หรือทุกๆ ครึ่งเดือนนะครับ หรือทุกๆ 14 วันเนาะเพื่อนๆ ก็จะได้รับ Profit Share อยู่ที่ 80% นะครับ และ Profit Share แบบสุดท้ายก็คือ 100% นะครับ ก็จะเป็นการถอนแบบ monthly นะครับ หรือเป็นรายเดือนเนาะเพื่อนๆ เราถอนวันไหนนะครับ เดือนถัดไปก็จะถอนได้ในรอบเดือนวันนั้นนะครับเนาะ อันนี้ก็กฎอธิบายกฎกติกาคร่าวๆของ2 step แบบปกตินะครับ ส่วน FundingPips X นะครับ แบบ2 step เช่นกันนะครับ แต่มี X ตามท้ายนะครับเพื่อนๆ มี X ห้อยหลังเนาะ อันนี้ก็ต้องสังเกตนะครับ แล้วก็มี limited time เช่นกันนะครับ ก็คือเขาจะขาย พอร์ตนี้นะครับ เพื่อนๆ จะมีการทำการขายพอร์ตนี้เนี่ย มีเวลาจำกัดนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเอาออกหรือ จะหยุดขายนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ มาดูกฎกติกานะครับ แตกต่างจาก2 step ปกติยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายภาพรวมให้เข้าใจง่ายๆนะครับ การสอบแบบ2เฟสเนี่ยก็เช่นกันนะครับ เหมือนเดิม ต้องสอบทั้ง2เฟสนะครับ ก็คือเฟส1และเฟสที่2นะครับ เฟสที่1เนี่ยเราจะมี minimum trading day ก็คือต้องเทรดขั้นต่ำอยู่ 3 วัน กฎที่2นะครับที่เพิ่มเข้ามานะเพื่อนๆก็คือ trading period นะครับ หรือจำกัดวันสอบเนาะเพื่อนๆ เราต้องสอบให้ผ่าน ในเวลา 30 วันนะครับ ในเฟส1เนาะเพื่อนๆ ในเฟส1 30 วันนะครับ ถ้าหากเราทำกำไร ได้ 10% นะครับ อันนี้ก็คือเป้าเนาะเพื่อนๆ โดยที่ ไม่ติดลบต่อวัน 4% และไม่ลบสูงสุดก็คือไม่เกิน 8% นะครับเพื่อนๆ แต่เราต้องทำกำไรให้ได้ครบเนี่ย 10% นะครับ ภายในเวลาก่อน 30 วันเนาะเข้าใจนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ เช่นเคยนะครับ กฎกติกาเหมือนกันทุกอย่าง ต้องสอบให้เสร็จหรือผ่านภายใน 30 วันนะครับ และมี Profit Target ในเฟส 2 นะครับ ก็คือ 8% เนาะเพื่อนๆ สรุปรวม 2 เฟสเนี่ย ก็จะให้เราสอบประมาณว่าเราต้องทำกำไรให้ได้ 18% นะครับ เราถึงจะได้พอร์ตจริงมาเทรดนะครับ เนาะเพื่อนๆ มาสังเกตนะครับ อ้าว แล้วมันน่าสนใจตรงไหนในเมื่อกฎกติกาเยอะแยะขนาดนี้นะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆ ก็คือราคานะครับ Account Size ก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ 10,000 25,000 50,000 แล้วก็ 100,000 นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ราคาพอร์ต 100,000 เนาะ จะอยู่ที่ 199 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ ก็ด้วยกฎกติกาที่จุกจิกและก็เยอะแยะขนาดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเวลานะครับ การจำกัดวันสอบเนาะเพื่อนๆ ก็มีเวลาให้เราต้องสอบ ผ่านภายใน 1 เดือนนะครับ ในแต่ละเฟสนะครับ ต้องทำให้ได้เนาะ และ Profit Target ที่มันสูงนะครับ เนี่ยเฟส1 10% เฟส2 8%นะครับ ยังไม่จบเท่านี้นะครับเพื่อนๆ เมื่อเราได้พอร์ต master มาเนี่ยกฎกติกาก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็มี Daily Drawdown อยู่ที่ 4%แล้วก็ Max Loss อยู่ที่ 8%แต่อยู่ตรงนี้นะครับ Reward and Split เนี่ยก็คือเราจะทำกำไรได้หรือเราจะถอนได้เนี่ยเพื่อนๆ เราสามารถถอนได้ทุกเมื่อในเวลาที่เราต้องการนะครับ มันดีตรงนี้นะข้อดีนะครับ แต่ข้อเสียนะครับเพื่อนๆก็คือ มันจะมี consistency score เข้ามานะครับ ก็คือเราต้องทำ consistency score ให้ได้ต่ำกว่า 45%นะครับ ก็ดีหน่อยนะครับเพื่อนๆที่ ขอแค่ 45%นะครับ 45%เนี่ยก็ถือว่าทำไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ไม่เท่ากับ 20%ที่เขาเคยตั้งกฎไว้ของ instant นะครับเพื่อนๆ ก็น่าจะเข้าใจกันนะครับสำหรับคนที่เข้าใจกฎ consistency score นะครับ แต่มันข้อดีก็คือเราสามารถถอนได้ทุกเมื่อ ถ้าหากเราทำตามกฎครบทุกอย่างนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่น่าสนใจแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นพอร์ตสอบที่ราคาถูกนะครับ ถ้าหากใครสนใจหรือว่าอยากจะเทรดก็ต้องมาศึกษาเพิ่มเติมมาอ่านกฎกติกา เพิ่มเติมด้วยตัวเอง อีกเนาะเพื่อนๆและผมขอเสริมเพิ่มเติมหน่อยละกันนะครับเพื่อนๆ กองทุน FundingPips เนี่ยเขาจ่ายเงินให้ Profit Share สำหรับ Trader ทั่วโลกนะครับ ในปี 2024 ที่ผ่านมา เขาจ่ายเงินไปแล้วนะครับ มากกว่า 100 ล้านดอลลาร์นะครับเพื่อนๆ หรือมากกว่า 3,500 ล้านบาทนะครับเนาะโดยประมาณนะครับ ตีเป็นเงินไทย ก็อันนี้ผมเชื่อเลยจริงๆนะครับว่า เขาเนี่ยจ่ายเงิน มากจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นกองทุนที่ Payout หรือจ่ายเงินให้กับ Trader เนี่ยเยอะที่สุดในโลกแล้วนะครับ ตอนนี้เยอะกว่า FTMO เยอะกว่า The 5%นะครับ เพราะว่า FundingPips เนี่ยคนเทรดเยอะนะครับ แล้วก็เป็นน้องใหม่ไฟแรงนะครับ คนทั่วโลกสนใจนะครับ เป็นกองทุนที่ต้นทุนในการสอบเนี่ยต่ำนะครับ ราคา save cost เนาะก็คือราคาถูกเนาะเพื่อนๆ แล้วก็เทรดกันทั่วโลกนะครับ ก็อาจจะเป็นการบอกปากต่อปาก เช่นกันนะครับ ก็เหมือนอย่างผมเนี่ยเป็นนักเทรดเช่นกันนะครับ ก็มารีวิวตามความเป็นจริงนะครับ แล้วก็ตัวเองเนี่ยเคยสอบเคยถอนกับทางกองทุนมานะครับ ก็รีวิวตามความเป็นจริง ให้เพื่อนๆที่ติดตามทุกคนเนี่ยรับทราบนะครับ มันคือข้อมูลจริงเนาะเพื่อนๆ โอเคครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ